น้อง มื้อนี้ยายอ้วนเชฟกระทะบินมาอีกแล้ว นี่สาวแหล่ลาวอยากกินผัดกะเพราเนาะ
ไม่
ก็เลยสิมาผัด ว้าย หม้อไหม้ หม้อไหม้พี่น้อง
เอาไหม้ๆ นะ
หม้อไหม้ หม้อไหม้ เออ สิมาผัดกะเพราให้สาวแหล่ลาวกินได้บัดนี้ โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้ย จัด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  เอาอย่าด่า จัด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  มา หยอด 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 หยอดลงให้จังหน่อย
ใส่น้ำจังหน่อยติ ใส่น้ำ อมก่อนบ่
ฮะ บ่ บ่ เอาอมนะ โอ้ อย่า เออ
ใส่จังหน่อยพี่น้อง ใส่จังหน่อย
ใส่จังหน่อย
เออ
เอาใส่หยังแน่ ใส่หยังแน่ หอมหัวใหญ่ โอ้ โอ้ แบบเชฟเลยตัวนี้
นึกว่าข้อยเรียนมาเสียกับรถ
เสีย ยัง บาดเนี่ย
เชฟเรียนมา จะมาเถียงเชฟนะ
บ่ให้เถียงสิ
โอ้ มันนี่ก็ใบกะเพราตัว
ใบกะเพรา ใบกะเพรา อุ้ย โอ้ กะเพรา ใบกะเพรา อิหยัง อิหยัง
โอ้ย ไฟสิมอดอะ
เออ เป็นหยังอีก
เรียนมาเด้ ตั้งแต่ข่อยไปอยู่พู้นน่ะ
อยู่ไส
ระยองพู้นน่ะ
เออ
ตั้งแต่สมัยนั้นเนาะ อยู่ระยอง โอ้ย
โอ้ เจ้าไปเป็นเชฟอยู่พุ้นมันเหรอ โอ้ ลูกค้าคือสิหลายเนาะ
หลาย
เออ
เจ้ามายืนเบิ่งหลาย
โอ้เจ้
เขาเจ้าบ่กล้าซื้อกิน
เจ้
เจ้ายืนเบิ่งหลายหลายโพด
มาหุมเบิ่งลาบซาบได้บ่
แม่น ยืนเบิ่งหลายหลายบ่ซื้อกิน
เออ
เออ โรงแรมนั่นก็เจ๊งไปแล้วล่ะ เจ๊งไปแล้วโรงแรมนั่นเนาะ ลูกค้าบ่กล้าซื้อกิน
ใส่หอยไป ซอยหอย ซอยหอย
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ไฟมันมอด เพิ่นก็ไฟมอดว่าหั่นพี่น้องเอ้ย สุกปะเนาะเนี่ย
มันเชฟอยู่พุ้นเขาอัน
เขาใส่แก๊สเนาะ
ใส่แก๊สเนาะ โอ้ ใส่แก๊ส
อยู่บ้านๆ เฮา
บ้านๆ เฮา
อยู่แบบวิถีพอเพียงเนาะ มีหยังก็ใส่ละ เสาเฮือนเสาหยังมันก็มาใส่ได้หมดเด้ อยู่บ้านข่อย คันบ่มีฟืนข่อยก็ไปถากเอาเสาเฮือนล่ะมาใส่
<laughs>
เฮ้ย เว้าหยังกับหัวเนาะ เจ้าอีหัวแค่แน่แท้สาวแหล่
ตากระเจ้าอยู่
ตากระเจ้าเฮียนล่ะเนาะ เออ เอา
ใกล้ไป ใกล้ไป หย่อยจักหน่อยบ่นั่น
เจ้าบ่เคยกินผัดกะเพราแบบแห้งๆ ติๆ
แห้ง
แห้งๆ แห้งๆ โอ้ย
แห้งๆ
เอาหมอนกับสาดมานอนถ่าก่อนก็ได้เด้อ
ข้อยคิดว่าอยู่
นะ ใจเย็น ได้กินแท้แล้วนะ
ข้อยหิวแล้วเด้อ
เอ้ย อดเอา อดสมอดสา เอาไปเอาข้าวมาใส่นี่บัดเนี่ย
ข้าวเตี๋ยวข้าว
เอาข้าวมาใส่ได้ เฮ็ด
ข้าวใส่
จานใหญ่ๆ เลย
เออ
โอ้ย สาวแหล่ก็ได้เนาะ อยากกินหยังบ่อยากจะกินผัดกะเพราเชฟกระทะบินพะนะ เว้ย ต้องเหี่ย แซ่บบ่แซ่บก็อดสมอดสากินโลดเนาะ ฟังแต่ว่า เออ มา โอ้ นั่นล่ะ มันถือไว้หั่นน่ะเจ้า ถือไว้ ถือไว้ มันฟดก่อน ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยเนาะ อันนั้นเนาะ ไฟมันมอดก่อนเด้อพี่น้อง
ป้าด มันมาคืออันนั้นแท้หั่นน่ะ
ฮะ หมวกอะ ก็ยังว่าข่อยเรียนมาเนาะนี่ ผู้ใดบ่เรียนบ่ได้เด้หมวก
บ่มีขายเลยเนาะ
บ่ บ่แล้วเนาะ มีขายทั่วไปจั่งใด
เออ
เนี่ย รับตำแหน่งเชฟกระทะบิน
<laughs> ข่อยอยากเอฟแต่หมวก
นึกว่าข่อยสิเปิดเอฟอยู่ หมวกใบนี้มันสำคัญเด้ ต้องมาเรียนนำข่อยเด้
เออ เปิดเอฟนะ
เออ ต้องมาเรียน ผู้ใดบ่เรียนบ่ได้
แต่บ่เรียนบ่ได้แม่นบ่ โอ้ หมวกใบนี้สิราคาแพงเติบอยู่เด้เนาะ
ต้องใส่จั่งซี้เด้ ใบ สิมาวางแบะจั่งซี้บ่ได้
เออ มัน
บ่
โอ้ โอ้ ควัน
โอ้ ฮ้อนแล้วเว้ย บัดนี้
โอ้ ฮ้อน ฮ้อน ของแท้ อันมันเป็นอิหยังเกาะเพิ่น มันเป็นอิหยังเกาะ
เออ ปวดหัวเลย ฮะ สุกแล้วบัดเนี่ย ซิมเบิ่ง
ไหน
อ๋อ
ผู้หายคนหนีผู้ดีคนใจ
จี้ละ บัง แซ่บไป เอามา บัดเนี่ย โอ้ โอ้ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
เออ น่ะ อ๋อ คือเก่า
อ๋อ เบิ่ง
เออ นั่นแหละ ไปกินบัดเนี่ย นะ ไปพี่น้อง ไปกินข้าวกันบัดเนี่ย จวด